ครับผม สวัสดีครับพี่น้อง พ่อแม่เอื้อยอ้ายชายหญิงสู่คู่สู่คนครับผม มื้อนี้บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะพาพี่น้องเลาะมาลงเบ็ดโฟมครับ เบ็ดโฟมหรือว่าเบ็ดปลอมเนาะพี่น้องเนาะ ลงลองเบิ่งปลากดครับ สีน้ำแดงๆ มาแน่นี่ก็ลองลงเบิ่งครับ เทื่อว่ามีปลากดมากินเหยื่อนะครับ ไปครับ ไปรอลุ้นเบิ่งนำกัน ไปใส่นำกันครับพี่น้อง ว่ามันจะมีปลากดกินเบ็ดบ่าวไก่บ่ จะมีปลามาสวยเหยื่อเฮาบ่ ไปลุ้นนำกันครับ บ่าวเตอก็เอาเบ็ดคันน้อยมานำเด้อครับ คันใส่แล้วเพิ่นก็จั่งว่าสิซิดเบิ่งปลาขะแยงลองเบิ่ง จั่งถ่าติดตามนำเพิ่นครับว่าจะมีปลาบ่ ไปครับ เลาะไปนำฝั่งนี่แหละครับพี่น้องผม ใส่แล้วครับ เอาลงไปเลยครับพี่น้องผม หย่อนลงไปเลยครับ โอ้ แต่ว่าเบ็ดก็ขาดพี่น้องผม ไปที่ซ้ำใด เบ็ดเก่าครับ
ใส่หม่องละจักหลังครับ
ใส่หม่องละหลัง ไปเรื่อย ใส่ห่างๆ หย่อนไปตามซ่องตามหลืบครับ หาซ่องว่างก็หย่อนลง มื้ออื่นเช้าก็จั่งปลดกันบาดนี้ เดี๋ยวหาตำแหน่งก่อน ตัวนี้มันเป็นตอ ต่อไปก็จะหย่อนไปนำจั่งซี้แล้วครับพี่น้อง หย่อนไปเลยครับ ไปครับ ลุ้นกันอีก หย่อนไปตามเงาไม้ครับ หย่อนไปเลย เดี๋ยวมีตัว เบ็ดกะเก่าครับพี่น้อง ขาดหมดละ หย่อนไปเลยครับ โอ้ย เบ็ดเก่า เสือกเก่าครับ เสือกมันเก่า บ่าวไก่ก็บ่ได้เปลี่ยนจักเทื่อ หนังนี่ก็ขาดครับ ใจเย็นนะ ใจเย็น
ลงได้แป๊บนึงครับ ปลารู้สึกว่าเริ่มสิมาตอดเลย เบิ่งหลังนี้ก่อนครับพี่น้อง
เอาละครับ ใส่เบ็ดบ่ทันได้แล้วพี่น้องผม ตอดนะครับ ตอดเลย
ใส่เบิ่งกันนะบ่าวไก่ เป็นไง
นี่ นี่เนี่ย จับเบิ่ง ใส่เบ็ดก็จะได้สี่ห้าหลังครับพี่น้อง ตอดอยู่ครับ ตอดอยู่ แสดงว่ามีปลากดครับ โอ้ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว เรือเขาบ่ได้เด้อ เรือเขาให้ได้ คลองระบาดนี่บ่าวเตอ
เสียงแฮงยาวอยู่
โอ้ย ขาด
โอ้ย
ขาดแล้วครับ โอ้ย เสียดายดิ เดี๋ยวเอาเบ็ดหลังใหม่ลง เบ็ดหลังใหม่ลงครับ ที่ใดครับที่ใดขาดตอบปวด
ตัวแบบเท่ได้น้องหันนี่
โอ้ตอดแบบนี้ดึกๆเลย เบ็ดเก่าครับเบ็ดเก่าเสียกับเก่า บ่าวไก่บ่ได้เปลี่ยน
ลองถาเบิ่งกันดีครับผม
ดุนก็บ่าวไก่อีกครับ ไปมาเตอลุยต่อไป ทิมไปเลยครับ ทิมไปเลย
ทิมทุน
ทิมทุนทิมปลอม
เส้นนี้ไม้เด็ดเดียวบ่าวไก่
นี่เนาะแถวนี้เนาะทิมไปเลย
นี่ ขี่หาปลาไปนี่นะครับพี่น้อง
ขี่หะไปนี่ละขี่ปลาน้ำเดือดเลย
โยนไปเลยนี่
หย่อนลงครับหย่อนลงหย่อนลง หัวเรือข้องไม้ <coughs> ใส่ไปน้ำอุ้มครับ กะสิเข็นใส่บ้านนี่แล้วครับพี่น้องดึงตุ๊บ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 เสือกหันไปดึงผดุดขาดทิบกินไป
เสียงมันพลอยเนาะบ่าวไก่เนาะ
เสียกมันพลอยเสียกมันโดนครับเบ็ดตั้งแต่3 ปีพูนถึงอีกแล้วดึงแล้วพูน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 โอ้บ่ได้ย้อนน้องพูนพูนบ่ได้ย้อนน้อง
แมว
กลับมาจังเบิ่ง
กลับมาจากเมืองครับพี่น้อง
ครับผมเดี๋ยวให้บ่าวไก่กับบ่าวเตอร์ใส่ไปเบิดซะก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาก็จังมาลุ้นน้ำกันครับว่ามันจะเป็นจังไดพึ่งเอาลงกระตอดแล้วครับว่างหันนี่เอาลงผ่านมาได้สองสามหลังเนาะบ่าวเตอร์เนาะ
แม่นครับ
เอาเดี๋ยวให้บ่าวไก่ใส่ไปอีกสักก่อนครับบัดกลับมาก็สิกลับมาทางนี่ครับจังมาลุ้นน้ำบ่าวไก่บ่าวเตอร์ครับผมว่าจะมีโตถือเบ็ดเท่าบ่ไปครับ
พี่น้อง ป้อมนี่จมไปเลย
ดึงจมเลยครับ
จมหายไปเลย รุ่นมึงกันนะบ่าวไก่
อย่าลุ้นมันก่อน ดึงจมเลยครับแจ็คสี ผลสรุปเป็นแนวไหนดึงของวะจัก
สิบ่ได้ สิบ่ได้ลงน้ำบ่
จักเบิ่งซะก่อน
มีนอกนอกแนกๆข้ามือบ่
ของ โอ้สงสัยสิได้ลงเบิ่งเดนี่ว่าเถอะว่าท่ามันถึงเนาะ เนี่ยให้บ่าวไก่ถอดสุดวิว่าลงซะก่อนครับพี่น้อง
ไก่ลงน้ำไปแล้ว ลองเทสเบื้องหลังนี่แหละมันดึงจมลงไป
มันดึงจมมันของว่าจะครับดุนไปน้ำกันซะก่อน
รอลุ้นน้ำกันครับผมปุ่น อันนี้คนดึงนะครับบ่เป็นปลาดึง เรียบร้อย
ยังไงเห็นของหลายอยู่
เรียบร้อย
มีตัว มีตัว มีตัว
นี่
มีตัว มีตัว
มีตัวครับผม
ตัว เดี๋ยวบ่าวเต้ยจับเอาหน่อยสักก่อน เบ็ดมันของ เบ็ดมันของครับ บ่าวไก่ดึงขึ้นมาทางพี้
นี่ โอ้ ปลากดตัวสวยๆ ปลากดตัวสวยๆ ขึ้นเรือเรียบร้อย
ใส่สวยๆ แล้วบ่
นี่
นั่น หนึ่งแต้มครับ แต้มแรก ใส่แล้วกะพอดีครับพี่น้องผม เพิ่นอันนี้ เบ็ดก็ยังหลายอยู่ครับ แต่ว่าเบ็ดบ่าวไก่ เสือกบ่าวไก่มันขาด มันพลอยนะพี่น้องผม เสือกมันเป็นเสือกพลอยๆ ก็เลยเซาใส่กัน มื้อหน้าก็จั่งจะว่ากันไว้ครับ ใส่สวยงามอยู่เด้ครับ
ปลากดตัวสวยๆ ครับ หนึ่งแต้ม
หนึ่งแต้ม หมานๆ ผ่านไป เดี๋ยวใส่ตำแหน่งเก่าครับ เพิ่นนี่มาจากใดนี่
ครับผมพี่น้อง เอาเบ็ดคันซิดครับ บ่าวไก่เพิ่นกำลังเสียบแง่อยู่ เอาเบ็ดคันซิด นั่งซิดเล่น เบ้อ แบบใหญ่ครับพี่น้อง
บ่าวเตอร์อันใจฮ้อนโพด <laughs> บ่าวไก่กำลังสิเอาเบ็ดลงครับพี่น้องผม บ่าวเตอร์ดึงขึ้นละทางนั้น เหยื่อตัวเดียวกันครับ เหยื่อ
น่าสิ
เดียวกัน
น่าสิโอเคอยู่ครับมื้อนี้ ไปครับ ถ้าลุ้นนำกันครับผม ครับผม ลงน้ำ
ของครับพี่น้อง หลังนี่ของอยู่นี่ครับ แต่ว่าหลังนี้มีอาการครับ
หลังนั้นบ่ทันได้เบิ่งเนาะ
ฮะ
หลังนั้นบ่ทันได้เบิ่ง แต่ว่ายังมีหยอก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 อยู่
มา เข้ามาเบิ่ง เข้ามาลุ้นนำกันครับ มาลุ้นเบิ่งนำกันครับ หลังนี่ นี่ครับนี่
ลุ้นเบิ่งกันนะ
นี่ นี่ นี่ครับนี่
ฮะ นี่ ไม่หยังล่ะ
นี่ นี่ครับนี่ ดึงหน้าใหม่อยู่นี่ ลุ้นเบิ่งนำกันครับ
โซ่โตกันนะ
แม่นอีหลีบ่ มีบ่ นี่แม่นอีหลีครับ บ่ได้เอาปากกินบ่เนี่ย เนี่ยเบิ่งนี่ เอาแก้มกินบ่จักนี่
ใช่ล่ะ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เคลียร์ซะก่อน
นี่ แม่นบ่ เอาแก้มกินเหยื่อก็เป็นบ่
เอาหน่อยตากินเหยื่อ
มันซ่อนเหยื่อหลายแสบหลายบ่
นี่ เอาหมดเลย
เดี๋ยว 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 ปลดใหม่ก่อน สายเบ็ดก็บ่ดี
แต้มที่สามแล้วพี่น้อง ปลากด
เอาตากินเหยื่อ
กับปลาขะแยงสองตัว
นี่ครับ มันๆ ครับ สวยๆ ครับ สามแต้ม เนี่ย ลุ้นไปนำบ่าวไก่อีกครับ
ครับผม มาลุ้นหลังนี้ครับ บ่าวไก่ครับ
มาลุ้นปลาตัวนี้ครับ ที่ว่าเฮา แต่ที่แรกพู้น พู้น พู้นบ่าวเตอร์ พู้น พู้นก็ยบ โอ้ย พู้น พู้น พู้นบ่ พู้น พู้น พู้นยบ
แล่นอยู่พู้นครับผม
แม่นบ่ น่าสิแม่นเนาะ
เดี๋ยวเอาหลังนี้ก่อน
นี่เบิ่งตัวนี้ก่อน ตัวนี้ตั้งแต่เฮาอันใส่ที่แรกพู้นครับ ตั้งแต่ใส่ได้บ่หลายหลังครับ มันเพิ่นดึงเข้ามานี่ บ่าวไก่ก็เลยว่าบ่ทันได้เบิ่งเพิ่น
แม่นบ่
จัก เบิ่งก่อน ว่ามันดึงอยู่ดิ
เนาะ
มันดึงหยึกๆ อยู่ โอ้ย แม่น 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 แม่น
ใช่ละ
แม่น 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 เสร็จละ ของเดียวเดียว โอ้ย ปลากดครับ ปลากด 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 นี่ครับนี่ นี่ครับนี่ โอ้ย ของมือหนึ่งถึงๆ มา กดครับ กด กด นี่ <laughs> อ้าว หมานอีกแล้วครับ หมานอีกแล้วครับ หมานอีกแล้ว ใส่เบ็ดโฟมปลากดครับ มื้ออื่นเช้าจังถ่าลุ้นน้องกับบ่าวไก่อีกครับ แต่ว่าก็ไปเบิ่งหลังนั่นครับ เดี๋ยวบ่าวไก่สิพาพี่น้องเบิ่งไปจนว่าเบิดเบ็ดแล้วครับ ยามลบนะครับ มื้ออื่นเช้าเฮาก็จังมากู้ ก็มาถ่าลุ้นนำบ่าวไก่ครับ
นี่
สวยๆ เนาะ แต่ใส่งามๆ ได้จักตัวล่ะ
ได้สี่ตัว
สี่ตัวแล้วบ่
นี่ สี่ตัวครับผม อันนี้ใส่ไปแล้วก็ยามลบมา
ยามเนาะ ครับครับ เบ็ดบ่หลายหลังครับ ใส่ว่านี่ อันนี้ครับ
ติดตามรับชมหลังใหม่ครับผม ลุ้นเบิ่งหลังนี่ครับ ไม่มีอาการ
ลุ้นเบิ่งที่ว่า ตอนเอาปลาอยู่หั่นครับพี่น้อง มาเพิ่นดึง แต่ว่าก็จักสิอยู่บ่อยู่ นี่ครับ
ลุ้นเบิ่งนำกันครับผม
แม่นอยู่บ่ ถืกต้มหรือถืกตุ๋นเฮา มันเข้ามาของอยู่นี่ล่ะ บ่ได้เห็นตัวครับ ยังบ่ได้เห็นตัวเลยครับ โอ้ย เอาเข้าปองพันใหม่อยู่พี่ บ่าวเตือ วันว่าได้เห็นตัวดอก วันว่าได้เห็นหยัง ว่าได้เห็นฮอดตัว โอ้ย ดึง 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 ดึงครับ ดึง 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 มีตัวครับ มีตัว มีตัว มีตัวครับ มีตัว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เออ มันบอกหอยกินบ่
บ่ โอ้ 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 นี่ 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 ปลา นี่ นี่
ใช่ล่ะ
อู้ แบบใหญ่ แบบใหญ่ อุ้ย ตัวใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่ เดี๋ยว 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 มันเอาขึ้นบ่ได้ มันของ มันของครับ มันของ เอาปลาขึ้นก่อน ปลาขึ้นก่อน
นี่ ได้เรียบร้อยครับผม
เบ็ดของครับ เบ็ดของ เบ็ดติดอยู่ข้างล่าง
ใหญ่เติบเลยครับพี่น้อง
ไปละ
ใส่สวยเลยครับ ใส่นี่
สวยๆ งามครับ นั่น มันแต้มที่เท่าใดล่ะ
แต้มที่ 5
เอ้า หลุดล่ะ
โอ้ย
แต้มที่ 5 ครับ
นี่ ครับ
หลุดแรกเลย
ถ้าลุ้นเบิ่งหลังใหม่ครับผม ได้ห้าตัวสวย
ๆ แต่ปลากดใส่งาม
ๆ ปลากดใส่งามๆ ครับ ปลากดเหลือง ถ้าลุ้นหลังใหม่ครับผม
ครับผมพี่น้อง หลังจากที่บ่าวไก่กับบ่าวเตอร์ไปใส่แล้วนะครับ บาดนี้ก็ยามกลับให้พี่น้องผม ก็ได้อยู่เด้ครับ นั่น
นี่
ได้อยู่เด้ครับ
ปลากดใส่สวยๆ ครับ
นี่ พอจะยามกลับครับ แล้วก็ใส่นี่ว่าแม่นบ่ถืกเบ็ดเนาะ ถืกเบ็ดคันของบ่าวเตอร์ บาดนี้
เล่นเบิ่งครับ
นี่ได้จักตัว ได้ปลากดห้าตัวครับ ห้าตัว ปลาขะแยงสองตัว โอ้ย ตัวมีตัวงามสวยๆ ครับผมพี่น้องผม
ต้มเนาะ
ครับ บาดนี้มื้ออื่นเช้าครับ มาถ่าลุ้นกันอีก ว่าบ่าวไก่สิมากู้มาเก็บ มื้ออื่นเช้าเฮาจะได้จักตัว สิหมานจักตัว ถ้าติดตามมื้ออื่นเช้าครับผม ไปครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าครับผม มื้อนี้บ่าวไก่โคกหนองบกพามายามยามมื้อเช้าครับ บาดนี้มาลุ้นเบิ่งกับบ่าวไก่ยามมื้อเช้าครับ มาพ้อกันยามมื้อเช้า บ่าวไก่ก็มากับบ่าวเตอร์ครับ มายามเหมือนเดิม มื้อวานเฮาใส่เฮาได้จักตัวก็คือบ่าวเตอร์ มื้อวานได้ห้าเด้เนาะ
ห้าตัวครับ
ห้าตัวครับ หลังจากที่ใส่แล้วก็ได้ห้าตัว บาดนี้มารอลุ้นเบิ่งรอบเช้าครับว่ารอบเช้าสิหมานบ่ แต่ว่าบ่าวไก่มานี่บ่นี่ <coughs> สาฮอดเรือครับพี่น้อง เห็นปอมหลังหนึ่งครับ ติงยุบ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 อยู่หั่นพี่น้อง บ่าวไก่ก็ว่ามันสิโดนคักๆ เดี๋ยวเฮาจั่งไปถ่าลุ้น ถ่าติดตามเบิ่งนำกันครับ ไปครับผม เดี๋ยวบ่าวไก่สาน้ำแล้วก็สิพาบ่าวเตอร์เตรียมชุดมาเล่นน้ำโดยตรงเลยครับ นี่จั่งใดก็ได้เล่นน้ำแน่นอน ในคลองแน่นอนครับ ไปครับ
ครับผม มาลุ้นหลังแรกนำกันครับ ก็ยังมีอาการอยู่เนาะบ่าวไก่เนาะ
แนมมาแต่พุ่น แนมมาแต่พุ่นมันตุ๊บๆ อยู่นี่อยู่ แต่ว่าจักสิเป็นปลาหยังซั่น น่าสิเป็นปลากดนะ แต่ว่าสิตัวน้อยตัวใหญ่เท่านั้น มาลุ้นนำกันครับ นี่ครับ นี่ ปอมนี่ เดี๋ยวเบิ่ง มีตัว มีตัว มีตัวอยู่
ใช่เหรอ
มีตัวอยู่ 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 บ่าวเตอร์ บ่าวเตอร์ บ่าวเตอร์
โอ้ย
นี่ พี่น้องผม ใส่งามๆ อีกแล้วครับ
ปลากดเหลือง
กดเหลืองครับ อุ้ย ใส่สวยๆ เลย นั่น หมานแล้วครับ แต้มแรก หลังแรกครับ หมานเลยครับ แต้มแรก หลังแรก จั่งไปถ่าลุ้นเบิ่งว่ามื้อนี้ รอบเช้านี่เฮาสิได้จักตัวครับ มื้อวานรอบแลงได้ห้าตัว รอบเช้าจักสิได้จักตัวพี่น้อง ถ่าติดตามเบิ่งครับ เดี๋ยวปลดปลาก่อนพี่น้อง
เบิ่งหลังนี้ครับบ่าวไก่ครับ เพิ่นมุดลงไปมันของนะ อันนี้เห็นแต่ปอมครับ เป็นไงบ่าวไก่
ฮะ มันของอยู่ลุ่ม ของ
เอาขึ้นมาเบิดเถอะเลยบ่
ว่ามีตัวอยู่ส่วนอยู่ เอ้า มีตัวอีก เอา มีตัวเครื่องเดียวครับพี่น้อง ห่วย ตัวจังได๋บาดนี้ ตัวเขาตัวมีเครื่องเดียว โอ้ย มันหยังนอบาดนี่พี่น้อง เรือก็ไปใช้ละเรือนี่ รอเรือใจกล้านี่
ให้เบิ่งอาการก่อน
อ่ะ ไปตรวจสอบอาการ ในปลาเครื่องเดียวครับ ปลาเครื่องเดียวก็กินเบ็ดเป็นพี่น้องผม จักเป็นแนวใด โอ้ย พูดละ
ปลาเครื่องตัว
ปลาเครื่องตัวก็กินเบ็ดเป็นครับ เดี๋ยวจะขี่ปากไว้ เดี๋ยว เอากินเงียนเพิ่นนี่ละเฮา
ถ้าลุ้นเบิ่งหลังใหม่ครับผม บ่าวไก่อยู่ท้ายเรือมันครับ ลงไปยามหลังนี่ เพิ่นว่ามีโต มีโตอยู่ว่าซั่น
ของมันเข้าครับพี่น้องผม บ่าวไก่ก็ยามมาหลายหลังอยู่ครับ มันของกะลงเบิ่ง
ของเดียวพี่น้อง หกแล้วข้างล่าง
หก มันกับไม้ดงหนึ่งเนาะ ใส่แล้วมันไปจังได๋ล่ะบัดนี้
ใส่คือว่ามีตัว
มีอยู่ แต่ว่ามันหัน มันยังของอยู่ นี่ปลด ค่อยๆ ปลดซะก่อน
ใช่แล้ว
นี่ครับ เข้าเต็มๆ ครับตัวนี้
เข้าเต็มๆ เป็นดอก
ตายแล้วฉันเพิ่นว่า
เนี่ย กด ตัวเอ้ย เกือบตกเลย
เกือบตกเรือบ่ ห่วย
นั่นคือว่าตัวสวย
ๆ ตัวสวยๆ ครับ
ออกไปแล้ว
กินเขาเลิกเถอะ อุปกรณ์การปลด อุปกรณ์การปลดก็เอาไว้นำเรือนี่แหละครับพี่น้องผม
ใครที่ยังไม่เคยเห็นนะครับ แนวปลดปลา
สูตรบ่าวไก่ครับ เดี๋ยวเด้อ มันจับบ่ถนัด มันรื่น บ่าวไก่ก็บ่ค่อยเห็นหงเลยพี่น้องผม ตาบ่ดี นี่ หลุดมือบ่ซะ แทงเข้าไปแล้วก็งัดออกมาครับพี่น้องผม
นี่มันจะออกมาเป็นประมาณนี้ครับ
แต้มที่สอง สองตัวครึ่งบ่
สองตัวครึ่งครับ นี่ <laughs> ไปครับ ถ้าลุ้นหลังใหม่ครับผม บ่าวไก่เพิ่นว่าหลังนี้มีตัวครับพี่น้อง
หลังนี้เจอครับ แต่ว่าบ่ใหญ่ดอกครับพี่น้องผม
มีตัวก็ยังดี
มีตัวก็ยังดี ว้าย หน่อยลง หน่อยลงเถอะบาดนี้
โอ้ย ปลายังปลากดเนาะ
ปลากด
ปลากด หลังทางพุ่นพี่น้อง เห็นบ่อยู่กลางน้ำ
หลังอยู่กลางน้ำไกลๆ พุ่นครับ มีอาการลอยเวินไปเวินมาอยู่
นี่หลังนี้ครับพี่น้อง ลอยเวินไปแล้วก็เวินมา เวินมาแล้วก็เวินไปครับ
อะไรเวินไปเวินมา
ไปครับ ถ้าลุ้นหลังใหม่ครับผม เดี๋ยวเฮาจังไปเบิ่งหลังพุ่นนะครับพี่น้อง
ไปแล้ว
เบิ่งหลังวางครับพี่น้อง แล่นยึกๆ อยู่พี่
แล่นไปแล้วครับ มันแล่นไปแล้ว
พี่น้องเห็นบ่ครับ
นี่เวินไปเวินมาอยู่นี่ นี่ น้ำ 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 ลอยน้ำครับ บ่าวไก่ก็ลอยเอาอยู่ตารางพี่น้อง มันเลิกหม่องนี้
เฮ้ย ลุ้นมึงกันนะ
นี่ปลายังคือพาเวินไปเวินมาอยู่นี่ นี่ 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 นี่
ใส่มึงกันนะ บ่ยอมเว้ย บ่ยอมเว้ย บ่ยอมเว้ย
ไปใส่ละเย็นนี่ ลุ้นครับพี่น้อง ลุ้น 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 โอ้ย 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 ลุ้นครับ ลุ้น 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 ลุ้น
เฮ้ย เบิ่งตัวก่อนนะ
นี่
ปลากด
ปลากด ปลากดงามๆ อีกแล้วครับ ข้าของเวินไปเวินมาอยู่กลางน้ำครับพี่น้อง เอาหม่องนี้ว่าเลิกบ่แม่นตัวนี้
มันวันมาเนาะ
มันวัน มันอีกหนึ่งแต้มครับ
กินเลิกคือเก่า
กินเลิกคือเก่า เขาสุดทีเลย ใส่ละ เบิ่งก่อน อ้าปากหน่อยสิ ปาดโถ เอาแบบเลิกเลยหมอนี่
ดึง
ออกมาแล้ว ใส่อาวุธคือเก่า แล้วจิ้มเข้าไปนี่ครับพี่น้อง จิ้มเข้าไปบ่อนงอเบ็ดเนี่ย ก็ดึงเสียกเพิ่นให้เพิ่นเค็งๆ ใส่กันครับ อันนี้ครับ ใช่ละ
รุ่นใส่สวยๆ ครับรุ่นนี้
เนาะ ใส่มาตรฐานเลยดูนี่
แม่นนะ
เรียบร้อยครับ
ไปครับ ถ่าลุ้นลังใหม่ครับผม
ตุ๊เร็ว
เบิ่งลังนี้ครับ บ่าวไก่ครับผม
อยู่ครับนี่
ใส่ละ
ลังนี้มันปลาขะแยงบ่บัดนี้
โอ้ ปลาขะแยงบ่บัดนี้
เออ
โอ้
นี่ โอ้ยโอ้ย หลุดซะเนาะ
ปลดเอาปลาก่อนก็ได้
ปลาขะแยงกะกิน
นี่
สวยๆ ครับ
ใส่สวยๆ เลยครับผม
โอเค
ผลงานเฮา
นี่เช้านี่
พ่อต้มแล้วพี่น้อง ต้มกินเช้าครับผม
เนี่ย
ผลงานเช้านี้
เบิดครับ
ไปยังบ่เบิดครับ เหลือข้างเทิงพุ้นอีกนิดนึง แล้วก็ข้างล่างอีกนิดนึง ไปครับ ถ่าลุ้นนำกัน
ครับผมพี่น้อง มาสรุปรายได้กันครับ มาสรุปรายได้กัน ทั้งมื้อวานแล้วก็มื้อเช้าครับ มื้อเช้านี่ก็ได้อยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตัว ตัวที่หกเป็นขี้ปากเพิ่นครับ ตัวที่หกก็
ขาดโดนครึ่ง
โดนสอยขาดครึ่ง มื้อวานเนี่ยมื้อแลงก็ได้ห้าตัวครับ กับเบ็ดของบ่าวเตอตัวหนึ่งนะครับ กับตัวงามๆ อยู่ครับ ก็ได้พอได้อยากได้กินครับ ทั้งเช้าทั้งแลงก็พอได้กินอยู่ครับพี่น้องผม บ่าวไก่กราบขอบบุญขอบคุณเอ่ยอ้ายชายยิ่งสู่คู่สู่คนเด้อครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่โคกดงบกพาเลาะนะครับ บ่าวไก่ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวไก่นะครับ บ่ว่าแต่บ่าวไก่สิพาพี่น้องไปเฮ็ดหยังไปหาหยัง พี่น้องติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่ บ่าวไก่กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ ครับ อย่าท่านฟ้าวถิ่มฟ้าวปาบ่าวไก่ผู้เหล่ๆ ดำๆ เด้อครับพี่น้องผม ว่าบ่าวไก่สิพาพี่น้องไปเฮ็ดหยังไปหาหยัง ฝากพี่น้องติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่นำครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม